สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ฮะดีษโดยอาจารย์ยะฟัร รื่นพิทักษ์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا الكريم نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญความโปรดปรานความสารมัดระมัด จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้อภิบาลแห่งสากลโลกได้โปรดประสบแด่บรรดาพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการอันฮะดีษผ่านรายการวิทยุเสียงอิสลามนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้จะนำเสนอหะดีษที่เป็นพื้นฐานแล้วนะครับว่ามนุษย์เราเนี่ยนะครับอยู่ใน บุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้างมานะครับ คุลิกอลอินซานุดออีฟาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้าง มนุษย์มาในสภาพที่อ่อนแอนะครับแล้วก็ มนุษย์นั้นต้องการการพึ่งพิงนะครับ จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอันตุมุลฟุกรออิลัลลอฮ์พวกท่านทั้งหลายคือบุคคลที่อ่อนแอนะครับบุคคลที่มีความต้องการวัลลอฮุกอนิยุนอานินอาลามีนแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น เป็นพระผู้อภิบาลผู้ทรงเพียงพอและไม่มีความต้องการการพึ่งพิงจาก ท่านทั้งหลายไม่ว่าสิ่งอันใดในสากลโลกนี้นะครับ ด้วยเหตุดังกล่าวนี้นะครับเมื่อมนุษย์ถูกสร้างมาจากด้วยความอ่อนแอแบบนี้นะครับจึงทำให้ เราทุกคนเนี่ยนะครับได้มาอยู่ในดุนยานี้แล้วก็ด้วยความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ แม้ว่ามนุษย์จะอ่อนแอนะครับหรือว่ามีความผิดสักมากมายสักเท่าใดนะครับก็ยัง เปิดโอกาสให้มนุษย์นั้นได้ตอบัตกับเนื้อกับตัวหรือว่าขออภัยโทษในความผิดของพระองค์แม้ว่ามนุษย์นั้นจะผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับจะผิดอย่างตลอดเวลา บางคนก็ผิดยันกระทั่งตัวตายไปก็มีวันอิยาซุบิลละห์บางคนก็ผิดแล้วก็กลับเนื้อกลับตัวได้ นี่คือช่องทางอันหนึ่งนะครับที่ถือได้ว่าเป็นช่องทางแห่ง ความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ หะดีษวันนี้รายงานจากท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่ากอละ รอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวว่ากุลลุบะนีอาดัมคอตตอ วะค็อยรุลคอตตออีนะอัตตวาบูน อัครจาฮุตติรมิซีวะบนุมาญะฮ์ วะซะนะดุฮุกอวียุนนะครับ หะดีษบทดังกล่าวนี้บันทึกโดยท่านอิหม่ามติรมิซีและอิบนุมาญะห์นะครับซึ่งเป็นสายรายงานที่แข็งแรงนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ากุลลุบะนีอาดัมคอตตอ บะนีอาดัมทุกคนนะครับ ก็คือไม่มีการยกเว้นนะครับบะนีอาดัมเนี่ยนะครับ ลูกหลานของท่านนบีอาดัมทุกคนเลยนะครับคอตตอก็คือเป็นบุคคลที่ เรียกว่าไม่มีการยกเว้นบุคคลหนึ่งบุคคลใดทั้งสิ้นนะครับแม้กระทั่งตัวท่านนบีเอง และบรรดาอัมบียะนะครับก็เข้าสู่ในกระบวนการนี้ด้วยก็คือกุลลุบะนีอาดัม ทุกคนที่เป็นลูกหลานของบะนีอาดัมนั้น คอตตอ เป็นคนที่ผิดอย่างมากมายคำว่าคอตตอนี่นะครับแปลว่าเป็นผู้ที่ผิดอย่างมากมาย ผิดแล้วผิดอีกนะครับ ผิดอย่างมหาศาลนะครับ ผิดจนกระทั่ง เรียกว่ามากมายไก่กองทีเดียวนะครับนี่คือคำว่าคอตตอคอตตอนี่หมายถึงการความผิดที่เป็นกัสเราะห์ก็คือเป็นความผิดที่มีจำนวนมากหรือซ้ำแล้วซ้ำเล่าหรือว่าเป็นความผิดที่อาจจะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่มากมาย ใหญ่หลวงหนักหนาสาหัสสากันหรือเป็นความผิดแบบเบาบางทั่วๆไปก็ตามนะครับอันนี้คือสิ่งที่เป็นคุณลักษณะหรือเป็นลักษณะ นะครับหรือว่าธรรมชาติของมนุษย์ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงเมตตานะครับ ไม่ให้มนุษย์นั้นผิดและกลับหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยตัวเองนั้นเต็มไปด้วยความผิดนะครับนั่นก็คือวะคอยรอคอตตออีนท่านนบีก็บอกว่า บุคคลที่เป็นผู้ที่ผิดที่ดีที่สุดนะครับวะคอยรูแปลว่าดีที่สุด นะครับดีกว่าพวก ผิดโดยที่ไม่ทำอะไรนะครับวะคอยรอคอตตอ วะคอยรุคอตตออีนและบุคคลที่ดีที่สุดในหมู่คนที่ผิดเนี่ยนะครับแสดงว่าในเหล่าบรรดาความผิดทั้งหลายที่มากมายเนี่ยนะครับ มันจะมีคนผิดที่ไม่ดีนะฮะก็คือไม่สนใจอะไรเลย แม้ว่าปล่อยให้ตัวเองเนี่ยนะครับผิดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไม่หันกลับหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ในเหล่าบรรดาหมู่คนผิดเนี่ยนะครับแม้ว่าจะมีความผิดที่มากนะครับวะคอยรุคอตตออีน คนที่ดีที่สุดในหมู่ของบุคคลที่มีความผิดที่ทำความผิดนี้นะครับ นั่นก็คืออะไรครับอัตตวาบูนคนที่ สารภาพผิดนะครับกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนี่คือสิ่งที่เป็น พื้นฐานหลักนะครับของอันอิสลาม และเป็นพื้นฐานหลักของมนุษย์ ว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยนะครับดำรงไว้ซึ่งความผิดในดุนยานี้ แต่มนุษย์ที่ดีที่สุดในมนุษย์ที่กลับเนื้อกลับตัวมนุษย์ที่รู้จักว่าตัวเอง ผิดแล้วก็สารภาพผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังเช่นนะครับประตูเตาบัตเนี่ยนะครับยังคงเปิดกว้างอันมากมายและคำว่าผิดเหมือนกับที่เราบอกเมื่อสักครู่นะครับความผิดดังกล่าวนี้ก็ไม่ได้หมายความว่า ยกเว้นนะครับเป็นความผิดที่บอกว่า เฉพาะผิดในเรื่องบางเรื่อง ก็อาจจะผิดในหลายๆเรื่องผิดในด้านอิบาดะห์ก็มีนะครับก็คือไม่ตรงตามรูปแบบของท่านนบีหรือว่าบกพร่องในการปฏิบัติ ผิดในเรื่องอะกีดะห์ก็มีนะครับในเรื่องของหลักความเชื่อ ผิดในเรื่องของมุอามาละห์กับการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนที่อยู่ในดุนยานี้นะครับ ผิดต่อเพื่อนบ้านผิดต่อพ่อแม่ผิดต่อครูบาอาจารย์ผิดต่อเพื่อนมนุษย์ทั่วๆไปผิดต่อคนที่เป็นมุสลิมก็ไม่ใช่มุสลิมด้วยนะครับ หรือผิดต่อในเรื่องของอาดาตกติกามารยาทในสังคมก็ถือว่าเป็นความผิดเหมือนกันนะครับ สิ่งที่จะถือว่าเป็นการ ดีที่สุดนะครับและ เรียกว่าได้ผลมากที่สุดนะครับยังประโยชน์มากที่สุดนั่นก็คือ สิ่งที่อันใดที่เป็นความผิดระหว่างเขากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาควรจะตอบัตกับเนื้อกับตัวซะ ควรจะสารภาพและสำนึกผิดซะ นะครับอันนี้คือสิ่งที่ศาสนานั้นได้สั่งใช้ ความผิดดังกล่าวนี้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสบอกว่าอัลลซีนะฟะอะลูฟาฮิชะตันเอาซอละมูอันฟุซะฮุม เหล่าบรรดาบุคคลผู้ซึ่งเขาได้ปฏิบัติสิ่งที่เป็นความผิดนะครับหรือเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจเนี่ย เอาซอละมูอันฟุซะฮุมหรือว่าเขานั้นได้อาธรรมต่อตัวเขาเอง ทำบาปนะครับต่อตัวเขาเองเนี่ยนะครับ ซะการุลลอฮ์คาใดก็แล้วแต่ที่เขารำลึกนึกถึงอัลลอฮ์นึกถึงว่าสิ่งดังกล่าวมันคือความผิด ก็คือเหมือนกับตัวเองจากสารภาพบาปต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ซะการุลลอฮ์ฟัสตักฟารูเขาจะขอลุกโทษต่ออัลลอฮ์ นะครับต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟัสตักฟารูลิซุนูบิฮิม บนความผิดของพวกเขาทั้งหลายนะครับอันนี้คือสิ่งที่เป็นความผิดนะครับ ที่ยังคงสามารถที่จะ เรียกว่าสามารถที่จะกระทำได้ด้วยการตอบัตและนักวิชาการก็บอกว่าบุคคลใดก็แล้วแต่ที่ผิดนะครับการตอบัตของเขานั้นถือว่าได้เป็นวาญิบ การตอบัตเนี่ยนะครับหรือการขออิสติฆฟาร์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีหลายฮุกกลมด้วยกันนะครับ ฮุกกลมหนึ่งคือฮุกกลมที่เราเรียกว่าวาญิบจำเป็นจะต้องตอบัตเมื่อ เขานั้นปฏิบัติสิ่งที่เป็นความผิดสารภาพผิดเรื่องอันใดก็แล้วแต่ที่เขาปฏิบัติมาในสิทธิของอัลลอฮ์นี่นะครับแล้วเขารู้สึกว่านั่นคือความผิดจำเป็นหน้าที่กับเขาที่จะต้องสารภาพบาปต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บอกกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าสิ่งดังกล่าวเขาจะไม่ปฏิบัติอีกแล้วเขาจะไม่ทำอีกแล้วเขาจะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับโดยที่ไม่พยายามทำในสิ่งที่ฝ่าฝืนต่อพระองค์นี่คือสิ่งที่การที่เราเรียกว่าเตาบัตนั้นคือวาญิบนะครับ ส่วนการเตาบัตการสารภาพผิดนั้นเหมือนกับเป็นการขออิสติฆฟาร์การ ขอลุกโทษต่ออัลลอฮ์นะครับล้วนแล้วบางครั้งก็เป็นเรื่องของการ เขาเรียกว่าส่งเสริมให้กระทำอาจจะไม่มีความผิดนะครับแต่ว่าเป็นการ เหมือนกับการดังเช่นซิกรุลลอฮ์เป็นการเพิ่มคุณงามความดีในตาชั่งเป็นการทำให้สถานะของเรานั้นเป็นสถานะที่สูงแล้วก็ทำให้เรานั้นปลอดภัยบริสุทธิ์นะครับ จากสิ่งที่เป็นความผิดที่จะแปะเปื้อนโดยที่เรานั้นอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ด้วยเหตุดังกล่าวนี้จึงมีหลายสภาพนะครับในการลักษณะเป็นการตอบนักวิชาการบอกว่าอันนี้เป็นฮุกมมุสตะฮับบะถ้าหากเขาไม่ได้มีความผิดใดๆแต่ว่าเขาต้องหมั่นเพียรในการขออิสติฆฟาร์ตลอดเวลานะครับเพราะว่าไม่ว่าเขาจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ถือเป็นเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ่าวนั้นจะไม่บรรลุถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอันขาดนะครับเพราะบ่าวคือผู้ที่ต่ำต้อยผู้ที่อ่อนแอจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องขออิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรได้เคยนั่งนับปากของท่านนบีเวลาขยับในเรื่องของการอิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮ์นี่นะครับครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับมากกว่า100ครั้งด้วยกันในบางริวายะห์บอกว่า70ครั้งด้วยกันมากกว่า70ครั้งนี่คือการสารภาพบาปของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหาใช่ท่านนบีมุฮัมมัดทำความผิดนะครับแต่ว่าท่านนบีนั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับทรงรักบุคคลที่สารภาพผิดต่อพระองค์อินนัลลอฮะยุฮิบบุตตะวาบีนะวะยุฮิบบุลมุตตะฮิรีนแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดปรานนะครับบ่าวที่กลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้หมายความว่าเป็นคนที่มีความผิดเสมอไปเป็นคนที่รำลึกนึกถึงความบกพร่องของตัวเองและรำลึกนึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดเวลาและอัลลอฮ์ก็ทรงโปรดปรานทรงรักบุคคลที่มีความสะอาดผุดผ่องนะครับเพราะฉะนั้นด้วยเหตุดังกล่าวนี้การที่เขาสารภาพบาปก็ทำให้ตัวเขานั้นสะอาดในแง่มุมของเรื่องของความผิดที่จะเกิดขึ้นโดยที่เขานั้นอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำนะครับอินชาอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดในอายะห์ต่อไปนะครับพูดถึงความผิดที่บ่าว เตาบัตการที่เรานั้นไม่ปล่อยระยะเวลาเนิ่นนานไปจนกระทั่งเราไม่เตาบัตกลับเนื้อกลับตัวในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานอัลลอฮ์ได้ทรงตรัสว่าวะลัยซะติตเตาบะตุลิลลซีนะยะมะลูนัสซัยยิอาตฮัตตาอิซาฮะดะรอะฮะดะฮุมุลเมาตฟะกอละอินนีตุบตุนอานะ นะครับโดยที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่าและไม่นับว่าเป็นการเตาบัตไม่นับว่าเป็นการกลับเนื้อกลับตัวสำหรับบุคคลที่เขานั้นปฏิบัติสิ่งที่เป็นความผิดทั้งหลายฮัตตาอิซาฮะดะรอะฮะดะฮุมุลเมาตเขาประวิงเวลาจนกระทั่งรอคอยเมื่อความตายนั้นมาถึงตัวเขา แล้วเขาก็บอกว่าอินนีกอละอินนีตุบตุนอานะโอยาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายาอัลลอฮ์ข้าพเจ้านั้นขอกลับเนื้อกลับตัวต่อพระองค์เถิดอันนี้ไม่นับว่าเป็นการเตาบัต การเตาบัตของเขาไม่ได้รับการตอบรับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันเนื่องมาจากว่าวิญญาณนั้นถึงข้อหอยของเขาแล้วจะออกจากร่างของเขาแล้วเขาเพิ่งจะเตาบัตกลับเนื้อกลับตัวดังเช่นฟิรเอานะครับที่หลังจากที่เขาเนี่ยนะครับ เห็นว่าเขา จะต้องจมน้ำตายเนี่ยครับเขาจะเตาบัตกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการกลับเนื้อกลับตัวของฟิรเอาในขณะที่วิญญาณจะออกจากร่างก็หาใช่เป็นประโยชน์หรือยังประโยชน์กับเขาในการที่อัลลอฮ์จะรับไว้ แต่ประการใดนะครับเพราะฉะนั้นโดยเหตุดังกล่าวนี้การตอบัตกับเนื้อกับตัวนั้นเราจะต้องทำตลอดเวลาเพราะเราไม่รู้ว่าวิญญาณของเรานั้นจะออกจากร่างของเราเมื่อไหร่นะครับแล้วเรานั้นมีอายันในดุนยานี้เท่าไหร่นะครับอายันของเรา60ปี70ปีเนี่ยอันนี้เป็นภาพรวมนะครับอาจจะมากไปกว่านั้นหรือน้อยไปกว่านั้นหรือในขณะที่เราอายุมากกว่าเราอาจจะหลงลืมหรืออาจจะไม่มีสติหรืออาจจะไม่สามารถที่จะรับรู้อะไรได้หรือไม่มีสติในความผิดที่เราได้ทำมาในอดีตเนี่ยนะครับก็กลายเป็นว่าความผิดดังกล่าวนั้นติดเนื้อติดตัวเราไปจนกระทั่งถึงวันอาคิเราะห์วันอิยาซุบิลละห์เพราะฉะนั้นโดยเหตุดังกล่าวนี้นะครับก็เราเองจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องหมั่นเพียรในการกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรารู้ดีนะครับว่าถือได้ว่ามนุษย์นี่นะครับคือคนที่ มีความผิดอยู่ตลอดเวลาเป็นคนที่ขอตอแปลว่ามีความผิดแล้วความผิดเล่ามีความผิดอย่างมากมายมีความผิดทั้งตั้งใจแล้วก็ไม่ตั้งใจนะครับ โดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงพูดถึงคุณลักษณะของมนุษย์อย่างหนึ่งนะครับอินนัลอินซานะลาซอลูมุนกัฟฟารแท้จริงมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยนะครับเหล่าบรรดามนุษย์ที่อัลลอฮฺได้สร้างมาเนี่ยครับลาซอลูมุนเป็นบุคคลที่อธรรมนะครับเป็นคนที่อธรรมและเป็นคนที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันอิยาซุบิลละห์นะครับเงื่อนไขของการตอบัตกับเนื้อกับตัวพี่น้องคงรู้คงทราบนะครับแต่นี้เป็นการตอกย้ำตักเตือนกันนะครับว่าการกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือเป็นเรื่องที่มีความสำคัญในสิทธิของพระองค์นะครับเช่นการละหมาดเช่นการบวชเช่นการซะกาตอะไรประมาณนี้เช่นการทำฮัจญ์นะครับหรือเช่นเรื่องอื่นๆนะครับที่เป็นสิทธิของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเราอาจจะผิดไปเราอาจจะพลาดไปเราอาจจะพลั้งไปนะครับประการแรกก็คือเราให้เรานั้นทิ้งความผิดดังกล่าวโดยทันทีนะครับจากที่เราไม่ละหมาดเนี่ยนะครับเราก็กลับเนื้อกลับตัวและเข้าสู่กระบวนการละหมาดซะให้เรียบร้อยจากที่เราไม่จ่ายซะกาตเนี่ยนะครับก็ให้เราจ่ายซะกาตแล้วหลังจากนั้นก็กลับเนื้อกลับตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าต่อไปนี้ข้าพเจ้านั้นจะจ่ายซะกาตนะครับในสิ่งที่ข้าพเจ้านั้นได้พลาดพลั้งมาจากที่เราไม่ไปทำฮัจญ์นะครับในสภาพที่ทุกอย่างเนี่ยมันฟรีแล้วมันฟรีหมายถึงว่ามันเปิดนะครับแต่ว่าเราประวิงเวลาตัวเราเองเราสาว่าอย่างนั้นสาว่าอย่างนี้จนกระทั่งเรามีความพร้อมแต่เราคิดว่าเราไม่พร้อมอยู่นั่นแหละนะครับแล้วเรามาเรียนรู้เราก็สารภาพผิดกับเนื้อกับตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อใดที่การเดินทางสะดวกและประเทศสะดวกเนี่ยนะครับก็อย่างจำเป็นอย่างยิ่งกับเขาที่จะต้องเดินทางไปทำฮัจญ์จากการที่เขาไม่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะครับเขาก็กลับเนื้อกลับตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับถ้าพอจะจำได้สำหรับวันนะครับที่เขาไม่ถือศีลอดก็ให้เขาชดเชยให้เขาชดใช้แต่ถ้าหากว่าเขาจำไม่ได้นะครับก็กลับเนื้อกลับตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและตั้งเจตนารมณ์อย่างแน่วแน่ว่าในรอมฎอนปีหน้าเขาจะถือศีลอดให้ครบอย่างแน่นอนและหมั่นเพียรในการทำอามัลอิบาดะห์ที่เรียกว่าตะตะวะหรือภาคสมัครใจทั้งหลายเพื่อเป็นการชดเชยในความบกพร่องในภาคฟัดดูที่ผ่านๆมานะครับอินชาอัลลอฮ์ก็คือประการแรกทิ้ง สิ่งที่เป็นความผิดซะนะครับอย่า ไม่ได้หมายความว่า จะกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ยังคงดำรงไว้ซึ่งความผิดอย่างไม่มีละไม่มีเลิกอันนี้ไม่ได้นะครับก็คือทิ้งความผิดดังกล่าวนั้นนะครับประการที่สองนั่นก็คือว่าอันอัซมุ อาลาอัลลายาอูดอัลลายาอูดะอิลัยฮิแล้วก็นั่นก็คือว่าตั้งเจตนารมณ์อย่างแน่วแน่ว่าจะไม่กลับไม่หวนกลับไปหาความผิดดังกล่าวนั้นอีกนะครับอันนี้เราเรียกว่าเตาบะตันนะซูฮาเป็นเตาบะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เป็นเหมือนผ้าขาวนะครับดังเช่นคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าคนที่กลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับเขาจะเหมือนกับกามัลลาซัมบะละฮูไม่มีความผิดใดๆติดเนื้อต้องตัวเขาเลยนั่นก็คือการเตาบะตันนะซูฮาและมั่นใจสัญญากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตั้งแน่วแน่ว่าเขาจะไม่กลับไปไม่หวนกลับไปสู่ความผิดดังกล่าวนั้นอีกเป็นอันขาดประการที่3นั่นคือว่าอันนะดามุอาลามาฟาตามินฮูต่อจากนั้นเขาก็รู้สึกโศกเศร้าเสียใจนะครับกับความผิดดังกล่าวที่เขาได้ทำมาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าในเรื่องของ อัลฮุสนูเตาบะตุนนะครับนั่นก็คือว่าการโศกเศร้าเสียใจหรืออันนะดามุการโศกเศร้าเสียใจอันฮุสนูการ เสียอกเสียใจในความผิดในการกระทำที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถือได้ว่าเป็นรุกลหนึ่งของการเตาบัตนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอยู่ในกระบวนการเตาบัตอันเนื่องมาจากว่ามีคนจำนวนมากนะครับที่เตาบัตกับเนื้อกับตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เขาไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรเลยซ้ำร้ายบางคนยังรู้สึกภาคภูมิใจด้วยซ้ำนะครับเอาเรื่องดังกล่าวที่เป็นความผิดนี่มาพูดคุยมาทำความมาล้อเล่นนะครับมาเรียกว่าเอามาแสดงความยิ่งใหญ่นะครับเอามาแสดงซึ่งเป็นความกล้าหาญเป็นความ เขาเรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจในอดีตที่ผ่านมาที่เขานั้นสามารถกระทำเรื่องนั้นสามารถกระทำเรื่องนี้โดยที่ไม่หวั่นเกรงนะครับในฮุกกลมอะไรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรื่องดังกล่าวนั้นไม่ควรจะเกิดขึ้นและมันเหมือนกับว่าเรานั้นไม่มีการสารภาพผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ประการใดและเราไม่โศกเศร้าเสียใจอันนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเครื่องมือหนึ่งของชัยฏอนนะครับชัยฏอนเนี่ยมันพยายามนะครับจะทำทุกประการแม้ว่าเราเนี่ยนะครับจะตอบัตกลับเนื้อกลับตัวแล้วชัยฏอนมันก็พยายามบอกกับเราบอกว่าอย่าได้ไปโศกเศร้าเสียใจในสิ่งที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นความเก่งกล้าของเราเรากล้าหาญนะเราเก่งนะเราอย่างนั้นอย่างนี้นะด้วยเหตุดังกล่าวนี้นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้บอกเป็นรุกลของการตอบัตนั่นคืออันนะดามูความโศกเศร้าเสียใจในความผิดที่ผ่านมานั้นถือเป็นรุกลของการเตาบัตถ้าไม่มีการโศกเศร้าเสียใจเราจะไม่ได้เตาบัตันนะซูฮาเราเรียกว่าเตาบัตผ้าขาวเนี่ยนะครับก็คือหมายถึงเป็นการเตาบัตกับเนื้อกับตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังเช่นบุคคลดังกล่าวเนี่ยเขาจะไม่มีความผิดใดๆมาก่อนเลยนี่คือสิ่งที่เป็นความจำเป็นกับเรานะครับส่วนถ้าเป็นฮักกุนอาดามีหมายถึงว่าเป็นสิทธิของพี่น้องมุสลิมนะครับการที่เราคดโกงมาการที่เราด่าว่ามาการที่เรานินทามาการที่เรา เรียกว่าการที่เราไม่สนใจการที่เราเนี่ยนะครับล่วงเกินเข้ามาจะด้วยวาจาจะด้วยการกระทำจะด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าหากว่าเป็นไปได้เราก็ควรจะคืนสิทธิดังกล่าวควรจะบอกให้กับเขาแต่ถ้าหากว่าการที่เราเนี่ยนะครับนินทาเข้ามาแล้วก็เขามาเราก็อาจจะเข้าใจผิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วเราก็ไม่กล้าที่จะพูดในความผิดดังกล่าวอันเนื่องมาจากว่าถ้าพูดเขาจะมีความรู้สึกโกรธเราไปเรื่อยๆเนี่ยนักวิชาการบอกว่าเมื่อใดก็แล้วแต่ที่เรานั่งร่วมกันหรือว่าเขาอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยหรืออยู่ด้วยก็แล้วแต่พยายามพูดถึงเขาในแง่มุมที่ดีพยายามชมเชยเขาพยายามพูดถึงมาชาอัลลอฮ์คนนี้นี่ดีนะละหมาด5เวลามาชาอัลลอฮ์คนนี้คือเขาเรียกว่าชดเชยด้วยการชมเชยครับพี่น้องมันจะเป็นทางออกให้กับเขาเพราะว่าเขาไม่กล้านะครับที่จะไปบอกเขาว่าฉันนินทาท่านฉันทำพูดถึงท่านในแง่มุมไม่ดีเพราะว่าบางครั้งมันอาจจะทำให้คนที่เป็นเจ้าของคนที่ถูกนินทาเนี่ยนะครับเขาจะโกรธเรามากไปใหญ่เพราะฉะนั้นด้วยเหตุดังกล่าวนี้นักวิชาการจึงได้บอกกับเราบอกว่าพยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเราเป็นประการแรกคือพูดถึงเขาในแง่มุมที่ดีจากที่เรานั้นนะครับนินทาเขาว่าร้ายเขาใส่ร้ายเขานะครับทำกับเขาต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยนะครับแล้วเราก็ไม่กล้าที่จะพูดเพราะว่ามันจะเกิดผลลบกับเราและอาจจะเป็นสิ่งที่อาจจะทำให้เป็นการหันหลังให้กับกันมากกว่าเนี่ยนะครับก็ใช้วิธีอื่นครับถ้าหากว่าพูดได้ก็เป็นการดีว่าเขาจะไม่โกรธนะครับแต่ถ้าพูดไม่ได้ก็พยายามนะครับที่จะพูดถึงเขาในแง่มุมที่ดีในแง่บวกนะครับเพื่อเป็นการชำระล้างหรือเป็นการชดเชยในสิ่งที่เราพูดถึงเขาในแง่มุมที่ร้ายๆที่ผ่านมานี่คือสิ่งที่เป็นคำบอกเล่านะครับที่อยากจะบอกกับพี่น้องจากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหวังว่าท่านจะได้รับประโยชน์นะครับจากรายการอันฮะดีษและหมั่นเพียรในการตอบัตกับเนื้อกับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างต่อเนื่องและได้เข้าใจเข้าลึกนะครับถึงความเป็นมาเป็นไปของมนุษยชาติมนุษย์เนี่ยนะครับว่าเขานั้นเป็นคนที่ผิดอย่างมากมายผิดอย่างสม่ำเสมอและผิดแล้วผิดเล่าผิดตลอดเวลานะครับสิ่งที่จะแก้ไขทำให้เขาดีขึ้นนั่นก็คือการกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการที่เขานั้นสารภาพผิดการที่เขานั้นพยายามที่จะรักษาสิ่งที่ไม่ให้เกิดความผิดทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจทั้งที่ในสิ่งที่ตั้งใจนะครับส่วนไม่ตั้งใจนะครับก็กลับเนื้อ พยายามสารภาพผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะครับกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไปนะครับอะกูลุกอลีฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมวะสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ยะฟัร รื่นพิทักษ์ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม